ขอเวลาให้พี่น้องสละเวลากันมาที่หน้ากระทรวงกลาโหม ไปไล่รัฐมนตรี กลาโหมที่อัปยศที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยออกไปจากตำแหน่ง เสียเกียรติภูมิของชาติ 5 มิถุนายนวันพฤหัสนี้ 9 โมงเป็นต้นไปขอเวลาให้พี่น้องสละเวลากันมาที่หน้ากระทรวงกลาโหม ไปไล่รัฐมนตรี กลาโหมที่อัปยศที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยออกไปจากตำแหน่ง เสียเกียรติภูมิของชาติ คนมันอยู่ได้ไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะครับคนมันต้องมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมีเกียรติภูมิ ทำให้เสื่อมเสียประชาชนเสื่อมเสียศักดิ์ศรีของชาติเสื่อมเสียกองทัพเสื่อมเสียศักดิ์ศรีถูกเหยียดหยามถูกเขาถมน้ำลายลดทุกวัน ไม่ได้ไปยิงระเบิดถล่มกัมพูชาขอให้ปิดด่านยังไม่กล้าปิด ให้เวลา ฮุนเซนอีกไม่กี่วันถ้ายังไม่หยุดหุบปาก บอกจอมพล สมเด็จเดโชฮุนเซนถ้าท่านยังไม่ยอมหุบปาก ยังก้าวร้าวยังโจมตียังด่าไทยด่ากองทัพไทยอยู่ ต้องปิดด่านครับสั่งสอนและผมจะเรียกร้องให้คนกัมพูชานี่ไปหยุมหัวฮุนเซนบอกต้นตอแห่งปัญหาทั้งหมดมันคือฮุนเซนคนเขมรคนกัมพูชาเนี่ยอยากจะล้มฮุนเซนใช่ไหมได้เวลาแล้วไปหยุมหัวฮุนเซนที่พนมเปญไปหยุมหัวฮุนมาเนตที่พนมเปญมันต้องเอาอย่างนั้นนี่ครับ อย่าไปสนใจพวกคนไทยหัวใจเขมร เราต้องรักษาชีวิตความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยก่อนปล่อยให้คนกัมพูชามันจัดการกันเพราะเขาต้องการจะโค่นฮุนเซนอยู่แล้วเพราะนั้นปิดด่าน บอกว่าถ้าคุณไม่อยากเดือดร้อนคุณไปโค่นฮุนเซนคุณไปจัดการฮุนเซนเอาฮุนเซนออกจากอำนาจเอาฮุนมาเน็ตออกจากนายก เป็นภาระของคนกัมพูชาแล้ว ไม่ใช่ภาระของคนไทย เอาละครับท่านที่เคารพครับวันที่5นะครับ วันพฤหัสนี้ตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปไปรวมกันที่หน้ากระทรวงกลาโหมไปบอกให้นายภูมิธรรมเก็บข้าวเก็บของออกจากกระทรวงกลับไปอยู่ที่บ้านเพราะมันอับอายขายขี้หน้าประเทศมันอัปยศมันอุบาท มันไร้เกียรติภูมิ พบกันวันที่5นะครับพี่น้องครับ